อันนี้ยะเขามึงมึงอะไรกันอยู่นะอูันนี้่อวัยดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับชนะชนะช่วว่าจีาอต่อต่อต่ออันนี้คืออันนี้คือให้บริจาคมปเลยนะฮะ

บินดานะเนทครับเนทครับสวัสดีครับสวัสดีครับงานที่จริงปกติแล้วก่อนที่หนูไปเป็นนักร้องเนี่ยหนูเคยมาเล่นอย่างนี้จริงๆป่ะคะเคยค่ะแล้วม่ใช่ที่นี่เป็นที่หุดคนเดินนาทีค่ะได้แล้วล้วเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนที่ไหนฮะเพื่อนที่โรงเรียนค่ะก็เปิดหมวกในการบรตลอดค่ะแล้วผลแล้วมันไม่ทำอะไรอ่ะก็มีครั้งหนึ่งที่ให้เพื่อนให้วีน่าผ่าตัดเข่าให้เพื่อนผ่าตัดเข่าค่ะมันม่มีตัด ออกมาหาเงินนำเงินไปช่วยเขาผ่าตัดขาใา<ช>วโอเคโอเค,อเ,คเรียกด้ว่าตอนนี้ <โอ S 1> ชีวิตเป็นยังไงบ้างลูกตั้งแต่มาเป็นเออหนึ่งเนี่ยเดอะสตาร์ก็เปลี่ยนไปเพราะว่ากลับมาที่นี่อย่างเงี้ยก็มีคนมามุงดูมากขึ้นค่ะแล้วเขาก็รู้จักแล้วว่าเราเป็นใครดีใจมากที่ได้กลับมาเปิดมวยครั้งค่ะเอาละฮะวันนี้เราได้รู้จักชีวิตของนี่เลยน้องนศ ครับลึกเลยคุณรู้ไหมว่าตอนนี้ไม่ต้องผู้ชายนอกวงการนะผู้ชายในวงการเนี่ยคุณเป็นผู้ผู้หญิงที่โดนใจคนหลายๆคนเลยนะจริงป่ะคุณหนุ่มใช่ฮะแล้วก็เป็นไอดอลร์จริงเหรอคุณจะพูดสมุิคุณยังไม่แก่คุณจะชอบเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยโอ๊ยอันนี้ไม่ใช่สเปคผมเตะไม่ได้ไงเตะซี่ไม่พอเตะผมจะต้องเป็นแบบว่าออกแนวแบบเขาเรียกไงอ่ะเหมือนนั่งเหมือนงูนันง ช่วงหน้าเราจะไปที่บ้านน้องนัดมาดูสภาพความเป็นอยู่ว่าเขาอยู่ยังไงก่อนที่เขาจะเป็นเด็กสตาร์ไปคุยกับพ่อคุณแม่เขาด้วยแต่ว่าก่อนที่จะไปช่วงหน้านะครับผมที่ขอมามอบให้เป็นกิฟต์เซ็ตพรีเมียมจากยาสีบันเดนทิสเต์ครับเอาไว้แปลงก่อนนอนตื่นขึ้นมาหลงเหมือนจะได้หอมหอมอยากให้เพียร์รับจับตลาดเลยนะเอาละครับเดี๋ยวเราไปกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าพาไปที่บ้านหนูหน่อยเนาะได้เลยเขาบอกว่าวันนี้ขอทำรู้จักกับครอบครัวด้วยอินดีค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวกลับมาครับกันทีทายครัวครับ